อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ใบกล้วยอย่างเดียวน้ำไม่ต้องนะครับ
น้ำไม่ต้องให้
น้ำไม่ต้อง
น้ำไม่ต้อง
นี่แตกสวดสวดดูนสะออนหลายครับ
ออกจากไข่ สี่สิบห้า วันก็จับคู่ผสมพันธุ์เองขยายพันธุ์ต่อเองได้เลย
อืม อืมครับ
ซื้อพันธุ์แค่ครั้งเดียว
ซื้อพันธุ์แค่ครั้งเดียว
ท่านเจ้าของ ฟาร์มนะครับก็จะ
ต่อไปเรามาดู
อาหารครับอาหารไม่ไม่ใช่ อ่า
นี่ครับต่อไปเรามาดูการให้อาหารนะครับนี่อาหารมาแล้วใบกล้วยอย่างเดียวนะครับให้อาหารตั๊กแตนปาทังก้านะครับท่านผู้ชมดูดู
เออมันอาหาร
โอ้โหโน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 
ไล่ไปก่อนครับ
โอ้แตกสวดสวดนุ่นโอ้
สุดยอดเลยครับนี่
น่น
คือพูดง่ายๆว่าพวกนี้ครับเนาะ
นู่น นี่ให้อาหารนะครับ
อ่านี่ไล่
อาหารนี่วันหนึ่งให้กี่ครั้งครับนี่
เอาเป็นว่ามันมันเบิดนะครับเขาเบิ่งว่ามันเบิดเท่ากับเติมให้เพิ่น
โอ
เออ้ ทีให้ให้ทีเดียวอาจจะได้หลายวันมันว่าครับ
ครับ
แม่
ว่า
แล้วอย่างระวางนี่กี่วันครับเนี่ยมันหมดเนี่ยครับ
ไอ แบบนี้นะบอกครับ
ครับ
กระมือนึงกับเบิดนะครับ
โอ้มือหนึ่งก็เบิดแล้วครับ
โอ เค
เพราะว่าช่วงผสมพันธุ์เพิ่นสิเด้งกิน
มันตัวใหญ่เนาะ พวกนี้มันตัวใหญ่
อืม
โอ้นี่ครับครับ
แล้วใบกล้วยนี่เราเราต้องเลือกไหมว่าเป็นใบอ่อนใบแก่ขนาดไหนครับ
บ่จำเป็นครับกินได้เบิดใบสอยใบแห้งก็กินค้รับ
กินได้หมด โอ
กินหอดไป
ใบสร้อยใบแห้งก็กินเอาใบที่เป็นสีน้ำตาลแล้วมันก็กินบ่ครับ
แม่นครับคันมันอึดอีหลีเพิ่นกินครับเอามาถิ่มลงกับกินคือกัน
โอ้
แต่ว่าคันเอาใบแห้งก็ใบสดมาเพิ่นก็สิเลือกกินใบสดก่อน
เอาโยนมาทั้งมุมนี่เนี่ยแบบนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเออนี่นี่ดู
ครับดูนะครับมันภาพลาบเลย
อันนี้ได้แล้วนะเห็นไหมครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูฝั่งทางนี้
พี่น้องครับ
มันสิให้ฟังทางนี้เด้อ
นี่นี่ นี่ ดู นี่แตกสวดสวดดูน
การให้อาหารครับ
นู่นนู่นนะครับ
การให้อาหาร
สะออนหลาย
การให้อาหาร
สะออนหลายครับ
การให้อาหารตั๊กแตนครับ
นู่น นู่น โอ้สะออน
นี่ครับ
นี่
อ่าวิธีให้
นี่ กองทรายนี่คือที่วางไข่ของตั๊กแตนนะครับ
ใช่ครับ
นี่ นี่เลี้ยงง่ายมากแค่นี้แหละครับนี่ยี่สิบวันก็ได้กินแล้วครับท่านผู้ชม
ใบกล้วยอย่างเดียวก็โตครับ
ใบกล้วยอย่างเดียวน้ำไม่ต้องนะ
กล้วยอย่าง
น้ำไม่ต้องให้
ครับ น้ำไม่ต้อง
น้ำไม่ต้องอีกต่างหาก
แล้วอย่างถ้าเราติดธุระไปหลายๆวันนี่เราตุนใบกล้วยไว้เยอะๆนี่ได้ไหมครับ
ได้ครับผม
สบายเลย
ตัดมาวางไว้หนาๆแบบนี้ครับ
แต่ต้องไล่ก่อนไล่ไล่ไปก่อนครับไล่ไล่วิธีให้อาหาร
นี่ครับ ดูดูดู
วิธีให้อาหารครับ
เรากระจายเพื่อให้ตัวเล็กมันได้กินด้วยครับ
โอ้ เออ นี่ครับ โอ้ยสะอ่อนเด้ อยากมีฟาร์ม อยากมีฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้าแล้วครับ นี่
อืม
ดูดูดูท่านผู้ชม
ครับสุดยอดมากครับ
นี่ กินง่ายมากครับ อย่างนี้เราต้องปลูกกล้วยไว้เยอะๆเนาะมีสวนกล้วย แล้วได้ขายได้ขายกล้วยด้วยเนาะ
ได้ขายกล้วยน้ำครับ
<laughs> ได้ขายกล้วยด้วยครับผู้ชม
ใบแห้งใบสวยเขาก็ตัดมาให้ตั๊กแตนเฮา
เออ ใบกล้วยที่มัน
กล้วยมีประโยชน์ครับสำหรับตั๊กแตนมากเลยครับมีประโยชน์
สร้อยมันนี่ก็นั่น นี่ครับ
อ่าตอนแรกโอ้ยอยู่บ้านมีแต่ฟันกินเนาะ
ตอนกินครับนี่ใบสวยๆแห้งๆก็กินดีขนาดนี้ครับ
เออ ใบสีลายๆท่านก็ยังกิน
พี่น้อง
อ้าว
สุดยอดมากครับ
ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ไอ้ติดต่อสอบถามได้ทางเบอร์โทรก็ศูนย์หกห้าสองหกสี่เจ็ดหนึ่งสี่สาม ทางเพจก็มังกรทองฟาร์มตั๊กแตนปาตังก้าครับ
นี่ครับ
แต่ ใน TikTok กับ ตั๊กแตน by บางออน ครับผม
ครับ อันนี้ส่งพันธุ์ทั่วประเทศนะครับ
ทั่วประเทศครับจำหน่ายทั่วประเทศ
ครับจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ ตอนนี้ส่งแต่พันธุ์นะครับ
ครับ ผู้ใดสนใจกัน
พันธุ์ที่เราส่งนี้ก็คือเป็นไข่ใช่ไหมครับ
ครับผมเป็นไข่พันธุ์
เป็นไข่พันธุ์
ขาด
เจ็ดถึงสิบวันก็พร้อมฟักแล้วครับเป็นตัว
ละหนึ่งพันขาดละหนึ่งพัน
เจ็ดถึงสิบวันก็เป็นตัวนะครับ เราส่งไป มันจะ
นับออกนับออกจากไข่สี่สิบห้าวันก็จับคู่ผสมพันธุ์เองขยายพันธุ์ต่อเองได้เลย
อืม อืมครับ
ซื้อพันธุ์แค่ครั้งเดียว
ซื้อพันธุ์แค่ครั้งเดียวครับ ขีดละ
ขีดละหนึ่งพันบาทครับ
ขีดละหนึ่งพันบาทนะครับท่านผู้ชม นี่ นี่
นี่ครับใบแห้งๆเนี่ยที่เพิ่นก็กิน
ใบแห้งที่ก็ยังกินครับ
ใบแห้งก็กินนะครับนี่ดู
คันแม่นบ่เอามาให้เพิ่นเพิ่นก็สิกัดเป็นขาดเป็นท่อนเป็นท่อนจังซี่แหละครับ
โอ
กัดขาดบ่
้ โอ้ ไม่ครับ
โอ้ ถ้าเป็นผมเอามาโยนทีละใบละใบนั่งดูอยู่นี่แล้วเนี่ย <laughs> ง่ายกว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอีกนะครับ นี่
เนี่ยครับ
เลี้ยงง่ายๆครับการให้อาหารก็ให้แบบนี้ครับให้ไม่ยาก
เออ ไปทำสวนกล้วยไว้ครับ
วาง ใบกล้วยลงไป
กล้วยเราก็ปลูกไม่ยากตามท้องไร่ท้องนาเราตาม
เนี่ย
ที่สวนเราน่ะ เราก็ปลูกกล้วยไปนะครับ
น้ำก็บ่ได้หา สะอ่อนเนาะ
อ่า ใบกล้วยนี่กินใบกล้วยทุกชนิดไหมครับ หรือว่าเฉพาะกล้วยน้ำว้า
ทุกชนิดครับ ไม่ครับทุกชนิดเลย
ทุกชนิดที่เป็นใบกล้วย
กินได้หมด
ได้หมด
เอ่อ กล้วยยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
ไอ้ถ้าบ้านผู้ใดมีผักตบชวาหลายก็กินคือกันครับ
การให้อาหารตั๊กแต นนะครับ
โอ้ผักตบก็กิน
ครับเขาจะผักตบ
คลิปนี้นะ
ครับ
ชวาก็กิน
ครับก็เอาไว้เพียงแค่นี้
ครับ
ใบข้าวโพดใบอ้อยแต่ว่า
ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
ผมบ่แนะนำพวกนั้นคือว่ามัน
ฝากกดไลค์กด
มันแห้งไว้
มันมียา
แชร์กดกระดิ่ง
โอ้มียา เออใช่ใช่
ผมย่านเขาฉีดยา
ช่องกุหลาบเสียง
โอ้ครับผม
แต่ที่นี่เพิ่นถือสารพิษเพิ่นตายไปเลย
คำ เสียงข่าวแล้วก็กุหลาบสู้กุหลาบเสียงครับ
ครับ อืม แต่ถ้าเป็นใบกล้วยนี่คือเหมาะที่สุดเลย
เหมาะที่สุดครับกิน
ที่สุดของการ
กินได้ทั้งวันเพราะใบกล้วยมันนานแห้ง
ครับที่สุดของการเลี้ยง
ครับ
ดีมันคือนั่น
ตั๊กแตนเลย
ครับ
คือนั่นแห่งเนาะ
นะครับใบกล้วยเนี่ย
มันนานแห้งมองดีคือมันนานแห้ง
อ่ะแล้วผมขอถามแน่ที่เอามาให้นี่ จากสวนเราเองหรือว่ารับซื้อจากไทบ้านนำ
ใบกล้วยบ่ครับ
ครับ
ใบกล้วยส่วนผมเองครับ
สวนเราเองเออ
เพราะว่าผม
ไม่ได้ซื้ออีก
ผมปลูกไว้อยู่บ้านผมมันติดห่วยให้ผมมันติดห่วยผมก็ปลูกย้ายกล้วยเต็มนั่นแหละ
อืมครับ ครับ
ครับ
เริ่มเริ่มปลูกกล้วยหลายนี่ตอนที่เฮามาเลี้ยงตั๊กแตนนี่บ่ครับ หรือว่าปลูกมีอยู่ก่อนแล้ว
ก้อนอันนั้นมีมีก้อนอันนั้นอยู่ครับ
อ๋อครับ
ครับ แต่ว่าอาหารที่โปรตีนเพิ่นมักคักๆก็คือหญ้าหวานนะครับหญ้าหวานนี่เปีย
อืม หญ้าหวานเลี้ยงงัวเฮาเนี่ย
แม่นครับผม
โอ้ครับ
อันนี้คือแบบเพิ่นมักคัก
ครับ
กินได้ฮอดงามันหุ่นละอันนี้
โอ้ครับ
ใหญ่ไว้พร้อมถ้าหญ้าหวานแต่ว่าใบกล้วยข้อดีคือเพิ่นกินได้เบิดมือมันนั่นแห้ง
ครับ ครับ
หญ้าคือถิ่มชั่วโมงนึงคันเพิ่นกินบ่เบิดก็คือแห้งไปเลยเพิ่นก็บ่กิน
ครับ อาหารนี่มีผลต่อการเจริญเติบโตของ ตั๊กแตนบ่ครับ
หญ้าหวานสีใหญ่สีโตสมบูรณ์อ้วนดี
คือยังยัง อ่า
แต่ว่าถามว่าใหญ่ระยะเวลาบ่ก็ซ้ำกัน
ซ้ำกัน
ครับเลี้ยงเบิ่งแล้วครับ
รสชาติล่ะครับรสชาติล่ะ
รสชาติบ่ต่างกันครับ
เออครับ อืม
บ่วิดกันเลย
คือหญ้าหวานมันมันอาจจะนี่
ครับ
ครับ
เฮ็ดให้มันอ้วนเนาะ
ครับมันมีโปรตีนหลาย
เออมีโปรตีนหลาย
ครับ
ครับ
แต่ว่าครับผมเลี้ยงเบิ่งแล้วระยะเวลาเลี้ยงก็ซ้ำกันคือเก่า
แต่ว่า ครับ
บ่ได้วิดกันหลาย
แต่ถ้าเลี้ยงหญ้าหวานเฮาก็ลงทุนปลูกหญ้าหวานแล้วก็
นาเนเปียเนาะ
เนาะครับ
แม่นครับ
อันนี้มันใบกล้วยนี่มันเป็นอีหยังที่แบบคล้ายๆว่า เฮาบ่ต้องลงทุนอีหยังมากมายครับ
แม่นครับแบบว่าเอาง่ายๆบ้านๆเขาเลย
ครับแม่นครับ
ครับง่ายๆคือว่าเน้นง่ายๆเอา
โอ
เพิ่นก็เลี้ยง้ง่ายคือกัน
ครับ
ครับ
โอ้สุดยอดเลย บ่คิดว่าคนอายุส่ำนี้สิหันมาสนใจเรื่องเกษตรแบบนี้เนาะครับ
ครับ เดี๋ยวแรกพ่อกับแม่ก็ยังยังเงึดอยู่เด้ยังว่าเอายังไม่กูเลี้ยงอีกเหรอยังว่าอยู่
นี่ล่ะ อืม ครับ โดยโดยพื้นฐานเราเฮาเป็นคนมักสายเกษตรบ่ครับ
แม่นครับผมมักคัก
ดูการ
ผม
อ๋อ
ลอกคราบ
ศึกษาทุกตลอดเลย
ครับ
ครับลอกคราบ
สายเกษตรศึกษาเบิด
อืม
มันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ
ผมก็เลี้ยงเบิดคือกันเนี่ยครับหมู่
คือเขาจะไม่ค่อย
ครับ
เขาเลี้ยงหยังเลี้ยงปลาเลี้ยงอึ่ง
อืม
ยังไม่แข็ง
เลี้ยงกบผม
โอ
แรง
ก็เลี้ยงมาเบิ้ด
ครับ เริ่มเริ่มตั้งแต่อายุส่ำใด
เริ่มตั้งแต่
คราบเขา แล้วก็ทีนี้
ผมมักนะบ่ครับ
ครับ
มักตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือเลยครับ
โอ้ครับ
เรียนหนังสือนี่
พอเขาแข็งแรงแต่ว่าเขาก็ยังไม่ขยับไปไกลนะ
ผู้อื่นเขาเรียนหนังสือผมกับไปซื้อหนังสือเกษตรนะผมก็มาเบิด้
โอ ครับ
ใกล้ๆนี่แหละ
กุ้งกุ้งล็อบสเตอร์ผมก็เอามาเลี้ยงตะกี้ก็เต็มเฮือน
โอ้ครับ
ก็บ่ได้คือเพิ่นแต่ก็มาจบอันนี้ล่ะโอ้
ครับ อืม
สะดวกสบายคักกัน
ถือว่าถือทางล่ะครับ
ครับแนวกินเฮาก็บ่ได้ซื้อให้มัน
ครับ
ดูบริบท
น้ำก็บ่ได้เอาป้อนเอาให้
ทั่วทั่วไป
เออ
เนาะ
ฟาร์ม
หัวอาหารก็บ่ได้ซื้อเนาะ
เราชีวิตเฮาก็ผูกพันอยู่กับเกษตรมาแต่น้อยอยู่แล้วเนาะ
แม่นครับ
ซอยพ่อซอยแม่เฮ็ด
ซอยพอปลูกมันปลูกอ้อยอยู่แล้วตะกี้ก็ได้ครับ
หยังอยู่จังซี่อยู่ อืมครับ นี่แหละครับ อ่า ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับความรู้ที่ให้ในวันนี้นะครับ
ครับ ครับผม ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงตั๊กแตนนะครับนี่ครับ
ครับผมครับ
ยังไงถ้าใครสนใจอย่าลืมนะครับ
ครับ
สั่งได้นะครับ
ครับ
ส่งทั่วไทยนะครับขอบคุณครับ
ส่งทั่วประเทศเลยครับครับผม